ครับสวัสดีครับ ทนายณัฐนะครับ คือวันนี้นี่มีช่องคำถามนะครับมีคำถามจาก ตัวของชาวบ้านนะครับจากลูกหนี้นะครับ ทั้งทาง YouTube ทั้งทาง ไลน์ ทั้งทาง Facebook กันนะครับ คือ ตัวลูกหนี้หรือว่า ตัวจำเลยนะครับ ในคดีแพ่งเนาะคดีผบคดี ผู้บริโภคนะครับหรือว่าคดีเช่าซื้อคดีเงินกู้ต่างๆเนาะ มีคำถามมาถามผมว่า เมื่อศาลเนี่ยท่านพิพากษาแล้ว แล้วเราเนี่ยตกเป็นลูกหนี้ ตามคำพิพากษา เจ้าหนี้นะครับหรือว่าโจทก์เนี่ยตามคำพิพากษาเนี่ย เขาจะยึดที่ดินสปก.ที่ดินสคหนึ่ง ที่ดินภทบห้า ของเรา หรือว่าของผู้ค้ำประกัน ได้ไหม ผมอธิบายก่อนนะว่าที่ดินสคหนึ่งที่ดินภทบห้าหรือที่ดินสปก.เนี่ย หลักเป็นยังไงแล้วมันมีลักษณะยังไงนะสำหรับบางท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับคือที่ดินสปก.เนี่ยก็คือเป็นที่ดินของรัฐรัฐ ให้เกษตรกรที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเข้าครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น นะครับ แต่รัฐก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ นะเพียงแต่รัฐให้สิทธิ์ทำกินให้สิทธิ์ทำประโยชน์นะครับอันนี้คงเข้าใจเนาะที่ดินสปก.ต่อไปที่ดินสคหนึ่งสคหนึ่งคืออะไรที่ดินสคหนึ่งก็คือหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดิน นะครับ มันก็เป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มีกรรมสิทธิ์ มีเพียงสิทธิครอบครองและทำประโยชน์ที่ดินแปลงนั้นเช่นกัน ที่ดินภทบห้าหรือ ใบ ภาษีดอกหญ้าหรือว่าใบเสียภาษีบำรุงท้องที่ให้กับอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งต่างจังหวัดอาจจะมีกันเยอะแต่สำหรับในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยพวกสคหนึ่งหรือว่าภทบห้าเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ นั่นแหละ ทั้งภทบห้าทั้งสคหนึ่งเนี่ยมันเป็นหลักฐาน สิทธิครอบครอง นะครับไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ไม่ใช่กรรมไม่ใช่กรรมสิทธิ์ ไม่ใช่โฉนด นะ ส่วนสคหนึ่งอ่าส่วนสปกเนี่ย ก็เป็นแค่หลักฐานที่ รัฐ ให้ทำกินให้ทำประโยชน์ให้ครอบครองที่ดินแปลงนั้นแต่จริงๆแล้วสปก.ก็ยังเป็นที่ดินของรัฐอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าสปก.เป็นที่ดินของรัฐ จะนำเจ้าพนักงานบังคับคดีเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะนำเจ้าพนักงานบังคับคดีมายึด ก็ไม่ได้สคหนึ่ง ภทบห้าเป็นที่ดินที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ มีแค่สิทธิครอบครองไม่มีโฉนดไม่มีนสสาม เจ้าหนี้ จะนำเจ้าพนักงานบังคับคดี มายึดก็ไม่ได้เช่นกัน สรุปคือทั้งสามประเด็นทั้งสปก.ทั้งสคหนึ่งทั้งภทบห้า เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ยึดนะครับ ในบางกรณีนี่มีเจ้าหนี้ ก็ใช้วิธีการ ขู่บ้างโทรมาขู่บ้างอย่างโน้นอย่างนี้ว่า อ้าวทำไมชำระหนี้นะเดี๋ยวจะยึดที่ดินอย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้ผมบอกเป็นสิทธิ์เลยนะครับไม่ได้บอกให้คุณไป หัวหมอหรือว่าไปโกงหนี้เจ้าหนี้เนาะแต่บอกเขาว่าคุณทำประโยชน์ไปเลยครับในที่ดินของคุณนั่นแหละ แต่ว่าหนี้ที่คุณเป็นหนี้เขาถ้ามีความสามารถ ก็ผ่อนเข้าไปครับ มีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปในช่วงยุค โควิดแบบนี้นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยครับขอบคุณครับถ้ามีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า สองทนายณัฐนะครับ